สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานของกล้องรุ่นนี้นะครับเป็น Sony นะครับ Cybershot DSC-P73 นะครับก็สภาพ body โดยรวมถือว่ามีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ตอนนี้ฝาถ่านแตกนะครับแต่ว่าก็ยังล็อกได้แน่นสนิทดีอยู่นะครับ สภาพ body นะครับโดยรวมนะครับ มีสายคล้องข้อมือให้นะครับแล้วก็ มีนะครับ ถ่านไม่ได้แถมนะครับผม แต่ว่าแถม Memory Card นะครับเป็น Memory 6นะครับ ขนาด 64 เมกนะครับถ่ายได้หลายรูปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ่านใช้เป็น 2A Alkaline นะครับตอนนี้นะครับหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับแนะนำให้ซื้อถ่านที่ไฟแรงๆนะครับ ใส่เข้าไปก็จะมีเครื่องหมายบอกด้านในนะครับผมเวลาเราปิดฝาถ่านก็ล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับผม นะครับเพียงแต่ว่ามันมีรอยแตกตรงนี้เฉยๆนะครับ วิธีการเปิดกล้องนะครับคือกดตรงนี้นะครับกล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับผม ให้ตั้งค่าวันที่นะครับถ้าไม่ตั้งก็กด cancel ได้เลยนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดการถ่ายรูปนะครับมันจะหมุนตามโหมดนี้เลยนะครับเวลาเราจะหมุนปรับโหมดต่างๆครับตอนนี้จะเป็นโหมด auto นะครับเพื่อนๆเวลากดถ่ายก็กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องก็จะจับโฟกัสให้กดย้ำไปทีหนึ่งเป็นการกดถ่ายนะครับแบบนี้นะครับ แฟลชสามารถเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับผมนะครับ อันนี้จะเป็นเปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับ จะลองยิงแฟลชให้ดูนะครับ ก็สามารถตั้งค่านะครับเปิดปิดแฟลช auto ก็มีนะครับผมนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกใช้งานนะครับ แฟลชก็ยิงได้เร็วเลยนะครับตัวนี้จะสามารถหมุนปรับโหมดได้นะครับเป็นโหมด P นะครับ ในแต่ละโหมดนะครับการตั้งค่าต่างๆก็จะแตกต่างกันไปนะครับเวลาเรากดคำว่าเมนูในโหมด P นะครับก็จะเจอพวกการตั้งค่านะครับเลื่อนลงมานะครับ อันนี้จะเป็นบวกลบชดเชยแสงนะครับผม พอเลื่อนไปทางด้าน ขวานะครับก็จะเจอการตั้งค่าต่างๆนะครับตัวนี้เป็นพวก white balance นะครับพวกปรับค่า ISO นะครับผมประมาณนี้นะครับ สำหรับการตั้งค่าในโหมด P นะครับ ส่วนโหมด M นะครับก็ การตั้งค่าก็จะแตกต่างกันไปนะครับเวลาเรากดเมนูนะครับ เห็นไหมครับหน้าเมนูก็จะไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละโหมดนะครับ ถ้าเราจะถ่ายบุคคลสวยๆก็แนะนำที่โหมดถ่ายรูปบุคคลเลยนะครับผมนะครับ เป็นโหมดตัวนี้นะครับใช้ถ่ายบุคคลนะครับ แต่โหมดตัวนี้จะเป็นใช้ถ่ายบุคคลตอนกลางคืนนะครับผม แล้วก็ตอนนี้จะเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับโหมดสุดท้ายเลยนะครับ กดถ่ายเหมือนถ่ายรูปธรรมดาเลยนะครับ กล้องก็จะเริ่มอัดวิดีโอให้นะครับ ในการอัดวิดีโอของกล้องรุ่นนี้ไม่สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับซึ่งเป็นปกติของกล้องรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ เมื่ออัดวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการกดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์นะครับ ขอกลับมาที่โหมดถ่ายรูปก่อนนะครับ ผมการซูมเข้าซูมออกปกติดีนะครับไม่ติดขัดใดๆนะครับตัวเลนส์สวยใสนะครับจอเห็นได้ชัดนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นช่องมองภาพนะครับผม อ๋อเตือนแบตเตอรี่อ่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดปิดใหม่ดูนะครับผม แบตเตอรี่ผมใช้มานานแล้วนะครับผม เพื่อนๆก็ลองไปซื้อแบตเตอรี่ใหม่มาใช้งานดูนะครับ ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมใช้ลองกล้องหลายตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ การตั้งค่านะครับ เราหมุนมาที่ Setup นะครับ ตรงคำว่า Setup นะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดการตั้งค่าตัวนี้นะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าวันที่เวลาภาษาอย่างนี้ได้นะครับผม ภาษาที่จะใช้นะครับ ก็จะมีหลายภาษาเลยนะครับ ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ใช้งานได้ง่ายนะครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ เมื่อเราไม่ได้ใช้ถ่ายรูปกล้องก็จะเก็บหน้าเลนส์เข้าไปนะครับ ถ้าเราจะ ถ่ายต่อนะครับ กดที่ปุ่มหน้าชัตเตอร์เบาๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะถ่ายต่อนะครับ ให้ทำการหมุนมาที่นะครับ เมนูการถ่ายรูปนะครับ กล้องก็จะยื่นหน้าเลนส์ออกมาแบบนี้นะครับผม นะครับ ก็กล้องตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลบรูปภาพตั้งเวลาถ่ายถ่ายมาโครเปิดปิดแฟลชนะครับ ปุ่มเมนูปุ่มย้อนกลับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นพวก ต่อเข้าทีวีต่อเข้าคอมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาจะเอารูปออกนะครับ อันนี้ปิดเครื่องก่อนนะครับ เวลาจะเอารูปออกนะครับก็ memory ตัวนี้นะครับ สามารถ หาอะแดปเตอร์มานะครับ หาซื้อได้ตามพวกแอปส้มนะครับ เป็นที่เสียบอะแดปเตอร์ต่อเข้าโทรศัพท์เอารูปออกได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ ให้ข้อมูลตรงไหนเร็วไปหรือว่าพูดไม่ชัดเจนนะครับ สามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน YouTube ใน Google นะครับ สำหรับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ